เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆท่านผู้ชมและเลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้ รถปี 2012 ครับสภาพกิ๊บๆเลยสมบูรณ์มากเหมือนรถออกมาใหม่ครับเจ้าของดูแลอย่างดี เดิมโรงงานทุกจุดเดิมยันแม็กครับ ผมใช้ผมเที่ยว รถบ้าน ใช้งานกันได้อีกยาวนะครับเครื่องดีมากไม่มีปัญหาช่วงล่างแน่น ซื้อไปใช้ได้เลยครับไม่ต้องทำอะไรเพิ่มไม่ต้องซ่อม ไม่เพียง140,000เท่านั้นเองไม่แท้ไม่น้อย มีสปอยเลอร์หลังมีไฟตัดหมอกด้วยครับที่ปัดน้ำฝนหน้าหลังเบาะหลังนี่พับได้ครับพับเรียบปรับนอนได้เบาะหลัง ห้องโดยสารสะอาดสมบูรณ์เบาะไม่ขาดคอนโซลไม่แตกหักไม่ชำรุดโดยรวมแล้วก็สมบูรณ์ครบพร้อมใช้ครับ ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับมาชี้เป้ารถสวยๆเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อันนี้ราคาก็ไม่แพงเช่นเคยเปิดมาที่ 79,000 บาทปี 2012 นะครับ 79,000 บาท เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยครับติดต่อโดยตรงได้เลย พิกัดดูรถอยู่ชลบุรีนะครับแถว แยกคีรีชลบุรี สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ